สังเกตดูด้านขวาให้ดีนะครับคนที่ไม่ถนัด นะฮะง้างออกมาถ่ายง้างออกมาถ่าย แล้วสังเกตดูว่าหวีผมพอได้ช่วงหนึ่งนะครับมันก็จะพลิกไปโดยอัตโนมัติ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ ง้างออกมาถ่ายง้างออกมาถ่าย อ่า แบตเตอรี่กับหวีก็จะโน้มไปด้านหน้าโดยอัตโนมัติ ยกขึ้นด้านบนเห็นไหมฮะยกลอย นะฮะจิกให้เป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงเหมือนเดิม นะครับมันจะง่ายในการเช็คในการดูทรง นะครับ ลักษณะศีรษะลูกค้านะครับก่อนที่เราจะตัด อันนี้ก็จะ ขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับ
สรุปไม่เรียนออนไลน์อีกแล้วเนี่ย
สำหรับการขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่ของผมเราจะใช้ด้านที่
ศุกร์นี้ต้องไปรอดอ
ด้านห่างนะครับเวลาเราตัดผมขึ้นไป
ไปรอดอ
นะครับมันจะได้ลื่นนะครับแต่ถ้าเราเอาด้านทีนะครับมันก็อาจจะ
เสาร์ ครับ แชมเบอร์เบิร์กไง
สะดุด นะครับถ้าผมที่หนาหรือว่าผมที่ยาวมากนะครับการใช้ด้านถี่ตัดนะครับมันอาจจะ หวีไม่ถนัดนะครับเราต้องใช้ด้านห่างนะครับ อันนี้จะไม่เอาสั้นมากนะครับจะไล่ให้เป็น ทรงนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลง
รากผมลูกค้าจะห่างนะครับ
ชี้โดดชี้เฮเลย
ถ้าตัดสั้นไปมันก็จะดูขาวแต่ก่อนเขาอาจจะชอบขาวนะครับอันนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบ
ไม่เดี๋ยวเจ็บ
ให้เป็นทรงเฉยๆไม่สั้นมากนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ไถ
พี่ถอดสีบอกโอ้พี่ออสตินตัดผมมาแล้วหล่อเลย อ่าผมก็กำลังจะจ่ายตังค์เขาบอกเออหล่อกว่าพี่อีกแม่งถ้าจะดึงเงินกลับมาเลยอะ
ในแค่เราใช้หวีใหญ่ยกขึ้นนะครับมันก็จะเห็นหนังศีรษะแล้วนะครับถ้าลักษณะ เส้นผมแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าไม่ต้องการที่จะขาวนะครับเราก็ใช้หวีนะครับ ตัดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ฟันรองขึ้น มันก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบขาวชอบนวลนะครับ ก็อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนด้วยนะครับบางครั้งเขาอาจจะชอบขาวบางครั้งก็อยากจะเปลี่ยนให้มันแค่เป็นแรงเงานะครับไม่สั้นไม่ยาวมากนะครับ ยกลอยนะครับเล็มแค่ปลายผม ทำไมผมถึงไล่แค่ปลายผมนะครับเพราะว่ามันจะค่อยๆไล่ระดับความยาวลงไปนะครับแต่ถ้าเราตัด อ่า ตัดออกมาเยอะนะครับมันก็จะดูสั้นนะครับการที่เราตัดสั้นเกินไปบางทีเราแก้ทรงยากนะครับเราก็ควรที่จะค่อยๆไล่ไปนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนที่กำลังฝึกกันอยู่นะครับอันนี้เราขึ้นมา ถึงด้านหลังใบหูนะครับเราก็ไล่จากด้านท้ายทอยนะครับ ใช้หวีตักขึ้นมาเล็มปลายผมนะครับ ยกมาถึงความสูงที่เราต้องการเราก็พอเราก็ไล่แถวต่อไปให้มันเท่ากันนะครับ นี่ฮะ ทำช้าๆให้ดูนะครับ พลิกหวี พลิกหวีนี่ฮะ ท้ายทอยนะเห็นไหมครับรากผมจะห่างนะครับ ถ้าเราตัดสั้นมันก็จะดูขาวแต่อันนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบขาวนะครับเราใช้หวีได้แต่ถ้าคนที่เขาชอบสั้นๆขาวๆนวลๆเราก็ใช้ฟันรองก็ได้นะครับก็อยู่ที่ตัวเราว่า เราจะใช้แบบไหนแล้วก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ ค่อยๆไล่กินปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับท้ายทอยมันก็จะดู slope ขึ้นดูมนนะครับดู ดูกลมกลืนกันนะครับ ตรง ตีนผมหรือว่าขอบผมนะครับเราก็จิกไว้เลย เราจิกเพื่อที่จะให้เราดูทรงได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่จิกบางทีเราอาอาจจะดูทรงไม่ไม่ถนัดหรือว่าไม่ชัดเจนนะครับแต่เวลาเราจิกกรอบ ให้มันเป็นกรอบเป็นทรงเสร็จเวลาเราจะแต่งทรงหรือว่าเก็บงานนะครับมันก็จะดูง่ายขึ้น ยกรอย ตรงจอนะครับเอาให้มันสั้นไปเลย นะครับให้มันติด หนังศีรษะมันจะได้ดู สั้นแล้วก็ไล่ไปกลมกลืน ข้างบนยกลอยเห็นไหมฮะ ยกลอย เล็มปลายผมแล้วก็หวีเช็คดูนะครับเวลาเราหวีเช็คดูปุ๊บมันก็จะเป็น อ่าเนื้อเดียวกันก็คือว่ามันจะกอดกันเวลาหวีแล้วมันไม่เป็นคลื่นหรือว่ามันไม่ยาวไม่หนาเกินไปนะครับเวลาเราซอยเราก็ไม่จำเป็นต้องซอยอะไรมากนะครับเพราะว่าเราไล่ปลายผมลงไปเวลาเราเช็คดูแล้วมันเป็นทรงนะครับเราก็แค่แต่งแค่ซอยบางนิดหน่อยนะครับ นะฮะ หัวลักษณะนี้นะครับจะเก็บให้มันเนียนได้ยากนะครับเพราะว่าหัวที่เป็นหลุมนะครับ คือเป็นร่องหรือว่าเป็นรอย รอยหยักรอยย่นนะฮะเวลาเราตัดสั้นนะครับมันทำให้เราเก็บงานได้ยากฉะนั้นถ้าเราตัดแบบอ่าแรงเงาหรือว่าไม่สั้นมากนะครับมันก็จะดูกลมกลืนนะครับ เราก็ควรที่จะแนะนำลูกค้าด้วยนะครับว่าลักษณะศีรษะแบบนี้นะครับถ้าสั้นไปนะครับมันดูไม่เนียนเท่าไหร่มันดูไม่กลมกลืนเท่าไหร่นะครับเราควรที่จะแนะนำว่าเออควรตัดประมาณไหน นะครับเราเป็นช่างบางทีเราต้องแนะนำลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านก็ อยากได้ เหมือนในแบบเหมือนในรูปแต่ว่าด้วยลักษณะศีรษะที่ มันเก็บยากหรือว่ามันเก็บไม่นวลมันก็ไม่สวยนะครับ เราก็ควรที่จะแนะนำแล้วก็บอกลูกค้าไป เห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะเป็นร่องตรงนี้มันก็จะดู เต็มดูตึงตัวนี้ก็เป็นหลุมนะครับเวลาเก็บมันจะทำให้มันนวลได้ยากมากนะครับนั้นเราก็ควรที่จะ เก็บพอให้มันดูเป็นทรงพอให้มันดูสวย นะครับไม่ได้ดูแบบ โดดจนเกินไปหรือว่า ด่างดำจนเกินไปนะครับ มันจะดูไม่สวย สังเกตดูด้านขวาให้ดีนะครับคนที่ไม่ถนัด นะฮะง้างออกมาถ่ายง้างออกมาถ่าย แล้วสังเกตดูว่าหวีผมพอได้ช่วงหนึ่งนะครับมันก็จะพลิกไปโดยอัตโนมัติ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ ง้างออกมาถ่ายง้างออกมาถ่าย อ่า แบตเตอรี่กับหวีก็จะโน้มไปด้านหน้าโดยอัตโนมัติ ยกขึ้นด้านบนเห็นไหมฮะยกลอย นะฮะจิกให้เป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงเหมือนเดิม นะครับมันจะง่ายในการเช็คในการดูทรง เสร็จแล้วก็ ไล่จาก จอให้มาเชื่อมกับด้านหลังนะครับ นะฮะ ง้างหวีออกมาตลอดนะครับอย่าให้ปลายหวีจม ตะแคง นะฮะยกลอยเห็นไหมครับเล็มปลายหวีเช็คลง ซึ่งมันจะไม่มีขอบนะครับถ้าเราใช้หวีเป็นหรือว่า รู้จักในการยกหวีนะครับรู้จักจังหวะในการใช้หวีในการทำงานนะครับ มันก็จะ ทำให้เราทำงานง่ายเก็บทรงได้ง่ายนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ค่อยๆยกค่อยๆเก็บนะครับ การใช้หวีมันมันจะดูคลาสสิกมันจะดูสวยดู ดูเก็บทรงได้ง่ายกว่าการใช้ฟันรองในบางลักษณะศีรษะลูกค้านะครับเพราะว่าการใช้ฟันรองนะครับบางลักษณะศีรษะลูกค้าก็ไม่ได้สวยนะครับแล้วก็ทำให้เราทำงานได้ยากยิ่งการที่เรากะระยะไม่ถูกนะครับถ้าเราใช้ฟันรองขึ้นทรงบางทีอาจจะสูงเกินไปนะครับเราควรที่จะขึ้นให้มันต่ำเผื่อที่เราจะใช้หวีในการเก็บครั้งต่อไปด้วยนะครับ แต่สำหรับการใช้หวีคือเราสามารถที่จะ คอนโทรลได้เลยว่าเราจะเอาสูงประมาณไหนนะครับเพราะว่าเรามองเห็นเราสามารถจัดการได้นะครับ หลังจากที่เราขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็มาใช้หวีเล็กในการเก็บงานแล้วก็ซอยด้านบนนะครับ สำหรับการเก็บทรงนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม